สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมในช่วงของ Blues Today กับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์อื่นๆนะครับ ซึ่งแน่นอนก่อนที่เราจะไปพูดถึงประเด็นร้อนของเอ็นโซ เฟร์นันเดสที่ต้องบอกว่าข้ามวันข้ามคืนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ มาจนถึงวันนี้เดี๋ยวมีอะไรกันบ้างติดตามได้ทั้งหมดในคลิปนี้นะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ ยูสุเลมอนโซดา แดงมะนาวโซดา บ๊วยเลมอนโซดา แล้วก็ล่าสุดครับพิงค์เลมอนโซดา มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ใครที่อยากจะสดชื่นตลอดในการดูฟุตบอล หรือว่าทำกิจกรรมใดๆก็ตามนะครับ ก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอ confirm อย่างเป็นทางการนะครับสำหรับเกมนัดเปิดสนาม Premier League ระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเราน่าจะมี meeting นะฮะ ก็เดี๋ยวติดตามได้ทางเพจของสิงห์ World of Football กันได้นะครับ ข่าวที่น่าสนใจมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ช่วง เอ่อ เย็นหรือว่าหัวค่ำเมื่อวานนี้ก็มีแถลงการจากสโมสรเชลซีเกี่ยวกับเรื่องของ เอนโซ เฟร์นันเดส นะครับ ก็บอกว่าสโมสรฟุตบอลเชลซีถือว่าพฤติกรรมการเลือกปฏิบัติทุกรูปแบบเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิงครับ เราภูมิใจกับการที่สโมสรที่มีความหลากหลายที่ที่คนทุกวัฒนธรรมจากทุกๆชุมชนและอัตลักษณ์รู้สึกได้ กับการต้อนรับนะครับ เรา ขอชื่นชมและรับคำขอโทษต่อสาธารณะจากนักเตะของเรา และจะใช้โอกาสนี้เพื่อเรียนรู้และแก้ไขข้อผิดพลาด ภายในสโมสรได้มีการเริ่มปฏิบัติตามกระบวนการทางวินัยแล้วนะครับ ขณะที่แบทลอก็รายงานเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ก็บอกว่า Daily Telegraph เนี่ยได้รับข้อมูลว่า เอ็นโซ เฟร์นันเดส เนี่ยได้ทำการส่งข้อความขอโทษผ่าน message ให้กับนักเตะเชลซีทุกๆคนแล้วนะครับ ก็เมื่อวานนี้เนี่ยตอนช่วงเช้าบ้านเราเนี่ยนะครับ ก็ เอ็นโซ เฟร์นันเดส เนี่ยออกมาขอโทษผ่านทางโซเชียลมีเดียนะ แต่ว่าตอนนี้มีรายงานว่าได้ส่ง message ขอโทษไปยังเพื่อนร่วมทีมแล้วนะครับ ขณะที่นิโคลัสแจ็กสันเนี่ยก็ได้ลงคลิปที่ เอ็นโซ เฟร์นันเดส ได้มีการเล่นกับแฟนบอลเด็กผิวสีนะครับ แล้วก็ลงรูปตัวเองกับ เอ็นโซ ผ่าน อินสตาแกรม ของตัวเอง เพื่อแสดงออกถึงการยืนหยัดอยู่เคียงข้าง เอ็นโซ เฟร์นันเดส นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนมีรายงานว่าทางฝั่งของ เอ่อ แจ็กสันเนี่ยก็ได้ลบทางภาพนี้ออกไปนะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานว่า สิบ นักเตะเชลซีที่เลิกติดตาม เอ็นโซ เฟร์นันเดส บน อินสตาแกรม หลังจากเกิดเหตุการณ์ร้องเพลงเหยียดเชื้อชาติเนี่ย สิบ คนมีใครบ้างนะครับ มีเวสลีย์โฟฟาน่า เบอร์โนบาเดชิล อักเซลดีซาซี่ บาโลกุสโต คริสโตเฟอร์ เอคุนคู เลสลี่ อูโกชุกวู มาลองซา นี่คือบรรดานักเตะฝรั่งเศสนะครับ ก็มีนักเตะไอวอรี่โคสต์อย่างดาวิดดาโตรโฟฟาน่า นักเตะเบลเยียมอย่างโรเมโอลาเวีย แล้วก็นักเตะ อย่างอามาโดโบรยาที่เป็นแอลเบเนียนะครับก็มีสิบคนนะที่เลิกติดตามเอนโซ เฟอร์นันเดสนะฮะขณะเดียวกันดาบิดาโตรโฟฟาน่าก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะตอนสัก สามสี่ ทุ่มบ้านเราเนี่ยบอกว่าฟุตบอลที่ผมชื่นชอบคือฟุตบอลที่เคารพความหลากหลายทางเชื้อชาติการเหยียดเชื้อชาติในทุกรูปแบบเนี่ยควรประณามอย่างถึงที่สุดการกระทำเหล่านี้ไม่ควรมีที่ยืนในวงการฟุตบอลหรือแม้กระทั่งที่ไหนก็ตามการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยต้องได้รับการดำเนินการอย่างจริงจังโดยทุกๆคนที่เกี่ยวข้องในวงการฟุตบอลนะครับ ขณะเดียวกันฮะก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับบรรดานักเตะใน การซ้อมของเอ็นโซ เฟอร์นันเดสว่ามีการซ้อมของเอ็นโซ มาเรสกาขออภัย เดลิเมลเนี่ยรายงานครับบอกว่าสัปดาห์แรกในการคุมซ้อมของเอ็นโซ มาเรสกาเนี่ยเต็มไปด้วยพลังบวกครับนักเตะต่างบอกกับตัวแทนของพวกเขาว่าเขาสนุกกันมากนะครับมีความรู้สึกแล้วว่าการสอนแทคติกของมาเรสกานั้นเข้าใจได้ง่ายกว่าโค้ชคนเก่าๆมากๆขณะเดียวกันก็มีรายงานว่ามิเคโลมูดริกเนี่ยย่นระยะเวลาวันหยุดของตัวเขาเองครับเพื่อต้องการสร้างความประทับใจให้กับเอนโซ มาเรสกา นอกจากนี้ครับก็มีรายงานจากแมตต์ลอครับบอกว่าเชลซีเนี่ยจะได้รับเงินชดเชยประมาณห้าล้านปอนด์ครับหากว่าโปเชติโน่ไปคุมทีม top six ของ Premier League ภายในหกเดือนนับตั้งแต่วันที่เขาออกจากเชลซีนะครับแต่ก็ดูแล้วยากฮะ top six ไม่รู้จะมีทีมไหนนะเพราะว่าทุกทีมก็มีโค้ชของตัวเองอยู่แล้วขณะเดียวกันก็มีรายงานว่า Premier League เนี่ยจะตรวจสอบการเทคโอเวอร์เชลซีทีมหญิงครับโดยบริษัทแม่ของสโมสรเพื่อดูว่าการทำตามกฎว่าด้วยดีลที่มีความเกี่ยวข้องเอ่อเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันนะครับมูลค่าทางการตลาดที่เป็นธรรมหรือไม่คนภายในยืนยันว่าการโฟกัสไปที่การเปลี่ยนแปลงเจ้าของทำไปเพื่อให้ทีมหญิงอยู่ในจุดที่แยกกับทีมชายและไม่ใช่ความพยายามที่จะสร้างช่องโหว่เพื่อทำตามกฎ พี เอส อาร์ นะครับ ขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของแกรี่เคฮิลครับอดีตนักเตะเชลซีครับออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าเชลซีเนี่ยมาพร้อมกับความคาดหวังที่จะคว้าถ้วยรางวัลและเป็นทีมลุ้นแชมป์ในทุกฤดูกาลและสิ่งนี้ไม่ควรเปลี่ยนแปลงครับนักเตะเหล่านี้กำลังเรียนรู้วัฒนธรรมอย่างช้าๆเมื่อกลุ่มนักเตะอายุน้อยกลุ่มนี้ชนะอะไรสักอย่างเป็นครั้งแรกมันจะผลักดันพวกเขาไปสู่ระดับถัดไปในทันทีนะครับ ขณะเดียวกันเอเมอร์สันพาเมรี่ครับอดีตนักเตะเชลซีที่ได้แชมป์ยูโรปาลีกนะฮะแล้วก็ตอนนี้อยู่กับเวสต์แฮมออกมาพูดถึงตอนที่อาซาย้ายออกไปนะครับเขาบอกว่าเขาบอกลาพวกเราครั้งสุดท้ายครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพวกเราไม่ได้ข่าวอะไรจากเขาอีกเลยซึ่งมันแปลกมากคือในแชทกลุ่มเนี่ยเขาได้ส่งข้อความมาครับตอนนั้นอาซาส่งมานะครับบอกว่าขอบคุณนะฉันรักพวกนายและหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ได้แสดงข้อความว่าเอเดนอาซาเนี่ยออกจากกลุ่มหรือว่าประมาณว่า leave group ออกไปนะฮะซึ่งเอเดนอ่าทางเอเมอร์สันพาเมรี่ก็บอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกตกใจแล้วบอกให้ตายสิเอเดนอาซาย้ายออกไปแล้วจริงๆนะครับก็เหมือนอาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนที่เตะฟุตบอลกันอะแล้วอยู่ดีก็ leave group ออกไปนะบางทีมันใจหายเหมือนกันนะฮะขณะเดียวกันโรมาโน่รายงานครับข่าวซื้อขายนักเตะบอกว่าเปเชเนี่ยคืบหน้าในการเจรจา กับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับหลังจากความสนใจของสโมสรจากฝรั่งเศสเป็นรูปธรรมมากขึ้นโอซิมเฮนให้ความสนใจจะย้ายไปร่วมเปเชครับและไม่ปิดโอกาสถ้าพวกเขาสามารถตกลงค่าตัวกับนาโปลีได้ความสำคัญของตัวเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปอีกหากมีกองหน้าตัวเป้าของเปเชย้ายออกนะครับก็มีข่าวว่ารองดาวโคโลโมนี่เนี่ยอาจจะย้ายออกไปนะขณะเดียวกันเมื่อวานนี้มี here we go ครับแหมบอร์ดบริหารแมนยูไวจัดนะฮะเรื่องของเลนี่โยโร่ครับก็ here we go ไปที่เรียบร้อยบรรลุข้อตกลงหลังจากตรวจร่างกายในขั้นตอนแรกเสร็จสิ้นเหลือการทดสอบในขั้นตอนอื่นครับและหลังจากนั้นเนี่ยโยโร่จะเซ็นสัญญาห้าปีจะอยู่กับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า เอกสารระหว่างลิวกับแมนยูพร้อมแล้วนะครับสำหรับนักเตะค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบล้านยูโรพร้อม add-on อื่นๆนะครับดีลนี้ต้องชมแมนยูเลยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เลนี่โยโร่เนี่ยมีข่าวอยากไปเรอัลมาดริดนะฮะแล้วก็ไม่ได้สนใจแมนยูแต่สุดท้ายบอร์ดบริหารหรือว่าทีมงานก็กล่อมให้โยโร่ย้ายมาจนได้อันนี้ต้องชื่นชมนะฮะขณะเดียวกันก็มี here we go อีกดีลนึงก็คือเมสันกรีนวูดครับบรรลุข้อตกลงเรียบร้อยนะทางสโมสรได้มีการจองเครื่องบินส่วนตัวสำหรับเมสันกรีนวูดเพื่อไปที่มักเซยครับแล้วก็ทำการตรวจร่างกายรวมไปถึงการเซ็นสัญญาโดยจะเซ็นสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า แมนยูจะได้รับค่าตัว สามสิบ ล้านยูโรครับพร้อมกับส่วนแบ่งถ้ามักเซยขายออกไปในอนาคตเนี่ยแมนยูจะได้เงินประมาณอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เดี๋ยวรอดูครับว่าไปเล่นในฝรั่งเศสแล้วจะ work หรือเปล่าสำหรับทางเมสันกรีนวูดนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็มีเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็ จริงๆลิเวอร์พูลเนี่ยเขาแต่งตั้งจอห์นนี่ไฮติงกาเข้ามาเป็นผู้ช่วยของอาร์เน่สล็อตเราด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น เขาเป็นอดีตนักเตะเอเวอร์ตันมาก่อนนะฮะก็ถือว่าจะมีดราม่าเล็กน้อยนะฮะขณะที่ Daily Mail ครับรายงานว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่น่าจะไปทาบทามแกเรตเซาเกตครับหากพวกเขาแยกทางกับเอริกเทนฮากโดยคาดว่าโทมัสทูเคิลน่ะจะเป็นแคนดิเดตที่แมนยูต้องการนะครับแต่จริงๆแมนยูเพิ่งต่อสัญญากับทางเอริกเทนฮากออกไปนะแต่ก็ดูแล้ว อาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะครับนอกจากนี้ทอล์กสปอร์ตครับก็ตีไว้เป็นลือบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยต้องการจะคว้าตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมาร่วมทีมนะครับโดยที่นักเตะเหลือสัญญากับทีมเพียงแค่อีกหนึ่งปีเท่านั้นนะครับ ขณะเดียวกันก็ข่าวอื่นๆหลังจากที่อามาดูโอนาน่าย้ายไปร่วมทีมแอสตันวิลล่าเรียบร้อยนะฮะก็สุดสัปดาห์นี้นะครับรอคือก่อนหน้านี้มัน here we go ครับรออย่างเป็นทางการนะฮะค่าตัวประมาณห้าสิบล้านปอนด์นะครับก็จะทำการตรวจร่างกายแล้วก็เซ็นสัญญาระยะยาวกับทางแอสตันวิลล่านะครับ ขณะเดียวกันก็มีรายงานจาก Daily Mail ครับก็ตีไว้เป็นลือบอกว่าแมนยูเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอของฟูแล่มนะฮะหลังจากที่ฟูแล่มยื่นข้อเสนอที่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านปอนด์ในดีลของสกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับ ส่วน Daily Telegraph ครับสื่อที่เชื่อถือได้บอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยกำลังต่อสู้กับ อังกฤษนะครับในการ รั้งตัวเอ็ดดี้ฮาวไว้กับทีมต่อไปนะครับก็ดูเหมือนนิวคาสเซิลก็ชัดเจนว่าอยากจะเก็บเอ็ดดี้ฮาวเอาไว้นะครับ ที่เหลือก็ดูแล้วมีเดลี่เทเลกราฟก็บอกว่าอังเก้พอสเซโคกลูครับ กุนซือของสเปอร์เนี่ยก็หนึ่งเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่อยากจะมาแทนที่แกเรตเซาเกตในตำแหน่งกุนซือทีมชาติอังกฤษนะครับ ที่เหลืออ่ะก็ดูแล้วยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะสำหรับข่าวของเชลซีนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายแล้วปัญหาของเอ็นโซ เฟร์นันเดสจะเคลียร์ได้อย่างไรหรือว่า จะสามารถที่จะแก้ไขได้อย่างไรนะครับก็ผมเชื่อว่าเดี๋ยวถ้าออกมาขอโทษแบบนี้ก็สถานการณ์น่าจะเบาลงนะฮะแต่เป็นสิ่งที่เอ็นโซเนี่ยน่าจะได้บทเรียนพอสมควรนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับอยากสนับสนุนช่องเพียงแค่ส่งเป็น Super Thanks ก็จะขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ